หากคุณกำลังมองหาเปียโนขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับในงบราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาท และได้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมนะครับ เป็นเปียโนไฟฟ้า แปดสิบแปด คีย์แบบ Semi Weight นะครับ ให้ความรู้สึกและเสียงเหมือนเปียโนอะคูสติก สมจริงตามน้ำหนัก dynamic จากแรงกดนะครับ หากคุณกำลังมองหาสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็หาทุกที่แล้วครับ เพราะว่าเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้มีทั้งหมดที่กล่าวมาเลยครับ
Music Arms.
Roland Go Piano แปดสิบแปด พี Digital นะครับ เป็นเปียโนไฟฟ้า แปดสิบแปด คีย์ที่มีระบบสัมผัส สาม แบบนะครับ ทั้ง Flex Touch นะครับ Sound Generator แล้วก็ Maximum ครับผม โดยที่จะให้ความสมจริงนะครับ เหมือนเปียโนอะคูสติก ได้รับน้ำหนักคีย์แบบ Semi Weight ครับ มาพร้อมกับ Polyphony ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียง อีกทั้งนะครับ ยังมีเอฟเฟกต์ Reverb และ Chorus มาให้ในตัวด้วยครับ ในด้านฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ง่ายดายมากๆเลยครับ เพียงกดแค่ปุ่มเดียวก็สามารถกดใช้ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยครับผม และยังสามารถบันทึกเพลงนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้า เพลงนะครับ มีความจุมากสูงสุดถึง สามหมื่น ตัวโน้ต มีเสียงให้เราเลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ จะเป็นเปียโน e Piano ออร์แกน แล้วก็ string ครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน tempo นะครับ ให้ทุกคนนะครับได้ฝึกซ้อมไปกับจังหวะที่ถูกต้องแบบแม่นเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อีกทั้งนะครับยังรองรับระบบบลูทูธ สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ มีลำโพงในตัวนะครับขนาด สิบห้าคูณหก เซนติเมตร สอง ตัวนะครับ เพียงแค่กดนะครับก็ได้ยินเสียงได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยไม่ต้องง้อตู้ลำโพงหรือตู้แอมป์เลยครับผม ให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาแบบครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง phone jack นะครับใช้สำหรับเสียบหูฟังครับผม แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Micro B Type นะครับเป็น MIDI นะครับใช้สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ครับ และตัวสุดท้ายนะครับคือ ดี ซี in ครับสำหรับเสียบ charger นั่นเองครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ เอ ซี นะครับแบตเตอรี่แบบ alkaline นะครับขนาด สองพัน แอมป์ครับผม และขนาดของเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี นะครับจะมีขนาดอยู่ที่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสาม เซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับ ส่วนความยาวจะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัว Highlight ของเจ้าตัว Roland ตัวนี้เลยเหมือนกันนะครับ ก็คือน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ น้ำหนักสุทธิโดยรวมทั้งหมดของมันเนี่ยมีน้ำหนักเพียง เจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นครับ และนี่นะครับก็คือสเปคและข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Roland Go Piano แปดสิบแปด พี นะครับ ต่อไปนะครับเราจะลองมาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงเป็นยังไง จะถูกใจทุกคนหรือไม่ ไปรับฟังรับชมกันได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้นะครับ อยากจะสอบถามพี่ละพีสักหน่อยครับว่าเจ้า Roland Go แปดสิบแปด พี ตัวนี้เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างตอนที่เล่น
รู้สึกว่ามันรู้สึกดีเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
คือด้วย แปดสิบแปด คีย์ที่เป็นคีย์ semi weight แบบเนี้ยคือไม่มีน้อยนะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนตัวผมก็อยากได้แบบนี้
อืม
เวลาผมจะไปเอ่ออย่างเช่นกลับบ้านต่างจังหวัด ผมก็อยากมีแบบเนี้ยคือไม่ได้อยากถือ แปดสิบแปด คีย์แต่อยากเอา แปดสิบแปด คีย์ไปนะ แต่ไม่ได้อยากเอา แปดสิบแปด คีย์ที่มันหนักๆอยากได้แบบเนี้ย
อืมเพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แปดสิบแปดสิบแปดคีย์เขาจะตัวใหญ่เนาะมันก็เลยแบบ
ใหญ่ครับ
พกพาลำบากหน่อย
ใช่ ก็คือมันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวไง มันติดหนัก
หนักด้วย
ใช่ตัวหนึ่งเนี่ยถ้า แปดสิบแปด คีย์ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ โล ใช่ตัวนี้ก็จะเบาเบาลงมาเยอะมากแล้วแบบยกคนเดียวได้ง่ายๆ
ครับ
ซึ่งซึ่งแต่เสียงอะก็ก็พูดตรงว่าเสียงมันมีน้อยนะถ้าถ้าพูดตามตรงเสียงมันมีน้อยแต่ว่าด้วยเสียงที่มีคุณภาพนะครับ
อา
แล้วก็ยังมีบลูทูธบลูทูธเนี่ยไม่ได้มีแค่บลูทูธ audio ที่ที่พูดไปก็คือเป็นมีบลูทูธแบบ
ครับผม มี
media ที่เราสามารถต่อกับ Mac ต่อกับคอมต่อกับอะไรก็ได้ แล้วไม่เราไม่ต้องต่อสายอะเรา
ครับ
สามารถอัดเพลงผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย
อืม
นี่คือข้อดีของมันมันแบบ มันดีอะสำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันอ่ามันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนทุกแนวเพลงหรืออะไรอย่างนั้น แต่ว่ามันมันเหมาะกับที่ที่ของมันที่เขาสร้างมาเพื่อมัน
อืม อย่างเรื่องพวก feature การใช้งานอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่ามันใช้งานยังไงบ้างครับ ง่ายไหม สะดวกหรือเปล่าหรือว่า
โอ้ยง่ายครับฟีเจอร์ง่ายอ่าอ่าถ้าพูดตรงๆก็คือมันไม่ค่อยมีอะไร
อืม
แต่พอไม่ค่อยมีอะไรข้อดีของมันก็คือมันง่าย
มันใช้ง่าย
ใช่เพราะทุกอย่างมันอยู่นี่เราอยากปรับอะไรมี
เออ
reverb ด้วยไงมี reverb มีนู่นมีนี่ครบทุกอย่าง
กดได้หมดเลย ครับผม
กดเอาเนี่ยครับง่ายนิดเดียว
ครับ แล้วอันนี้อยากสอบถามเพิ่มเติมอีกอะครับว่า ถ้า ใครก็ตามที่สนใจอยากจะซื้อเจ้าตัวนี้เนี่ย
อืม
คิดว่ามันเหมาะกับ แบบเอ่อคนแบบไหนบ้างอะครับแบบ
อ๋อได้ครับ
บุคลากรประเภทไหน
อ่าเหมาะกับใครบ้างนะครับผมบอกตรงว่ามันเหมาะกับเอ่ออาจจะไม่ได้เหมาะกับเอ่อคนที่แบบเอาไปเล่นจริงจัง อ่ะอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้เหมาะแต่เหมาะกับคนที่เอาไปฝึกที่บ้านเอาไปไว้ที่บ้านเคลื่อนย้ายบ่อยสมมุติว่าอ่าเหมาะกับอาจจะคนที่แบบว่าถ่ายคลิป
อืม
cover อ่าคลิป cover เนี่ยอาจจะ
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
อาจจะมีถ่ายละย้ายสถานที่ไปเรื่อยใช่ไหมการจะถือของหนักไปก็ไม่ได้ต้องเอาเนี้ยไปแล้วก็ถือของนั้นแล้วมันได้ภาพได้อะไรด้วยแล้วก็บวกคีย์ที่มันดีบวกเสียงที่มันใช้ได้เหมาะกับคนที่เอาไปเล่นแบบในสวน
ตรงนี้อาโอเคครับ โอ้ อื
เออผู้เล่นแบบที่แบบเริ่มต้นเล่นแบบชิลๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เหมาะกับผู้เริ่มต้นไม่พอยังเหมาะกับอ่าผู้หญิงก็คือสำหรับผู้หญิงเนี่ยคือบางคนอ่ะผู้หญิงเขาต้องการแบบเนี่ยแปดสิบแปดคีย์เนี่ยอยากอยากเล่นจริงๆเลยแต่ไม่ได้อยากกดหนักอ่ะอยากกดแค่เบาๆแต่แบบคีย์ครบๆอะไรเงี้ยแบบน่ารักน่ารักเนี่ยใช้ได้เลยครับอันเนี้ยแล้วก็เอ่อเหมาะกับคนที่เริ่มเรียน beginner เลย
ม ครับผม ครับผม เป็นอันนี้เลย beginner เลย
ใช่ก็คือ Beginner ส่วนใหญ่เนี่ยครับถ้าเกิดจะซื้อก็ถ้าเกิดหันหาคีย์บอร์ดนะก็จะซื้อ หกสิบเอ็ด คีย์
ครับ
เป็นเป็นเป็นตัวหลักอยู่แล้ว หกสิบเอ็ด คีย์คีย์ก็จะเหลือแค่นี้ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเพลงคลาสสิกหรือว่าเพลงอะไรที่เขาเรียนอะเริ่มต้นอ่ะเรียนที่ beginner เรียนบางเพลงมันจะใช้ลิ่มอยู่ตรงนี้เลย
อ่ามันใช้สุดริมเลยแล้วแบบบางทีหกสิบเอ็ดมันก็ไม่พอ
มันจะใช้ลิ่ม ใช่ ไม่พอใช่ครับ อันนี้ก็เหมาะนะก็เรียกได้ว่าสรุปก็คือเหมาะกับผู้เริ่มต้น
อืมครับผม
ผู้ที่ต้องการความยาวไม่ต้องการความหนักอะไรประมาณนี้
อืมครับผมคิดว่าด้วยอ่าฟังก์ชันต่างๆของเจ้าตัวเครื่องนี้ครับ
ครับ
คุ้มค่ากับราคาไหมครับเท่าที่แบบลองเล่นดู
โอ้คุ้มคุ้มค่าครับคุ้มค่าอยู่แล้วเพราะว่าถึงมันจะถึงมันจะออกมานานแล้วนะแต่มันก็ยังคุ้มด้วย
อืม ครับ
body ด้วยคีย์ด้วยเสียงด้วยฟังก์ชันด้วยบลูทูธของมันแค่นี้ผมว่าคุ้มละ
อืมครับผม
ใช่ด้วยลำโพงในตัวอย่างเงี้ย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้นะครับ
อืม
ก็ขอขอขอบคุณพี่ระพีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้เกียรติมาทำการ test ให้ฟังในวันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจับจองหรือเป็นเจ้าของ หรือแม้แต่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ที่ Music Arm ทั้ง สิบ สาขาของเราได้เลยครับ แง้มนิดนึงนะครับว่าตอนนี้นะครับ Music Arm เปิดสาขาใหม่แล้วนะครับ เป็นสาขาซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบสี่ นะครับ สาขา เอช คิว นั่นเองครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับ
อ๋อ
ก็สามารถแวะเวียนมาที่สาขา เอช คิว ได้นะครับ บอกเลยว่าสาขานี้แบบยิ่งใหญ่มากของครบมากจริงๆ
อ่า ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ครับผมและสุดท้ายนี้นะครับ หากใครนะครับชอบนะครับ ก็ช่วยฝากให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามข่าวสารใหม่ๆของพวกเรานะครับ Music Arm Key ครับผม และในวันนี้ครับผมสุดเขตและพี่พีพร้อมกับเจ้า Roland Go Piano แปดสิบแปด พี ตัวนี้นะครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ
Music
ครับ
Arms.